สวัสดีครับ อ่ะ คลิปนี้ โอ้ คลิปนี้จะทำการปูกางโซ่ออกครับ เปลี่ยนแคเรีย แล้วก็พ่นสีเฟรมครับ ออกวะล่ะ ต้องเก็ตวะ ฝั่งนี้ออกแล้วครับนี่ เดี๋ยวให้ดู บูทยังไม่แตกนะครับ บูทยังไม่แตก ใช้ได้อีก 2 ปีพุ่น ถ้าไม่ค่อยเดิน โอ้ ดูสี โอ้ สียังสวยๆ เลย เฟรมยังหนาๆ อยู่เลยครับเนี่ย เก็ต เก็ต ถูกไหมเนี่ย แม่นบ่ล่ะ ถูกไหม โซ่เดิมหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะเป็นโซ่แท้นะนี่ ฮะ เก็ตเลยครับ ต้องลนแก๊สครับ ใช้วิชามารบ่
วิชามาร
ฮะ
วิชามาร
วิชามาร
ครับ ศิษย์หลวงตาซุย
บ่
ครับ
อันนี้เป็นหลานตาซุยบ่
นี่วัดหลวงตาซุยอยู่ตรงนี้
บ่
ครับ
โอ้
วัดเนี่ยที่แกสร้างอ่ะ
พลโทซุย พลโทอ่ะ
พลโทซุยครับ
พลโทซุยใช่ไหม
ครับผม พลโทซุยครับ
โอ้ พลโทซุย ดูว่าจะออกไหม น่าจะต้องลนสองข้างนะ ลนข้างเดียวป่ะ
เดี๋ยวลองข้างเดียว เอา
แรงๆ เลย แรงๆ เลย เออ มาแล้ว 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 เฮ้ย มาแล้ว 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 กระเฮ้ย กระเฮ้ย เห็นบ่ล่ะ มาแล้ว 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 มา ให้พี่ช่วย ล่นบ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแรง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  แรง มาช่วยมา แซมไปอยู่ทางนู้น
ไปแล้วไปแล้ว เน้นเน้นไปแล้ว เน้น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  เน้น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  ไป ไปแล้ว
เน้น
แล้ว
เน้น เน้น ว้า เมื่อยเลยว่ะ ไป ไปวะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว2-3 มิลเลย ไอ้มันขยับมันขยับแล้ว มันไม่จับเลยนี่มันไม่ไป
เออ
เอา เน้นเลย เอาเน้นเลย
โอ้เมื่อยเหมือนกันนี่
ไป
เยี่ยมบาน ไม่ถนัด เราไม่ถนัด
เอาลองดู
ไม่ถนัดครับ
เอาได้อยู่ ได้อยู่
เออ ว้า เออ
เอา
เออ ไป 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 ไม่ต้องรีบ เอาเน้นๆ เอาเยียแบบเน้นๆเลย
เอออย่างนี้แหละ
และ
เราไม่ต้องรีบ เอออย่างนี้แหละไม่ต้องรีบหรอก เออนั่นแหละ เออ
ไปแล้ว
พอมาถึงปุ๊บปล่อยมือไม่ให้มันกระแทกเลย ปัง ปังเลย
โอ้ เหนื่อยเหนื่อย ไปหลายอยู่ มาหลายอยู่ โอ้ย มาเยอะแล้ว นี่ โอ้ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ โอ้ ไม่เคยออกกำลังกายก็แบบนี้แหละ
ไม่ต้องรีบเลย
เออ
นี่แหละ เราแบบนี้แหละ
เออ มาแล้ว มาแล้ว แน่นเลยวะ ลนเลยไหม ลนนี่ยังไง โอ้ แน่นแท้ เหนื่อยเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ